หาเมื่อ เก็บบรรยากาศสองข้างทางมาฝากกับพี่น้องมื้อนี้8 กันยายน 2022 ค่ะ ยายกำลังสิไปหาหมอ หมอเส้นนี่ล่ะ ปวดแฮงพี่น้องเฮ็ดงานบ่ได้ดอก กำลังเดินทางบรรยากาศมื้อนี้เป็นจั่งซี้ล่ะฝนตกพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ย และรถก็ขับเร็วบ่ได้ดอกพี่น้อง เป็นแบบนี้เลย ฝนตก เริ่มจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ บ่มีแดด เริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงเลยเห็นบ่พี่น้องอันกำแพงฝั่งทางนั้น <laughs> มี ฝั่งตรงกันข้ามนะสิมีทาสีทาเสืออิหยังไว้ <laughs> วีรกรรมก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> คือกันล่ะกับบ้านเฮา ยายเก็บมาฝาก ประเทศพัฒนาแล้วก็พัฒนาอันจิตใจคนบางคนก็บ่พัฒนาคือกัน มาทาสีตามกำแพงนี่เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย สีบ่แม่นถูกๆเด้อสีแพงเด้อ แต่เขาเจ้าก็ทา ชมไปเพลินๆเนาะพี่น้องเนาะปวดแขนขนาดเลย โอ้ย เริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะฝนก็สิตกแบบนี้แหละพี่น้องตลอด บ่เห็นแดดละจากนี้ไป
Ich würde mal sagen, wir fahren ja 160 Stundenkilometer, ne, bei dem Weg.
เออ <laughs> ครับสิ <laughs> นี่ฟรีกิโลเมตร
160.
ครับ ครับ ครับ160พี่น้อง
Ich glaube, wir sind ja 100. Zu Hause bist du hier 2 Minuten im Auto warten. 14:30 ist jetzt.
ออกจากบ้านมาได้12 นาทีพี่น้อง เดินได้17 กิโลเมตร พี่น้องเบิ่งเอา ป่าสน ข้างทาง บรรยากาศนี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง เริ่มเดือนกันยายนวันที่ 8 กันยายน 2022 นะคะ วันนี้นะ ตรงนี้เขาจำกัดความเร็วเลยนะมึง 80 นะ <laughs> หัวหน้าฝรั่งมันเคยเสียได้ 117 ยูโรมั้ง <laughs> เพิ่นแล่นมันเขามาตั้งกล้องไว้บ่ฮู้เมื่อพี่น้อง ก็ส่งจดหมายมาหาบ้านนะ เลยต้องจ่ายไปเพิ่นก็เขียนจดหมายตอบโต้เขาอยู่เขาบ่ยอมติล่ะ <laughs> ตอบโต้ทางการบ่สู้เขาดอกพี่น้อง <laughs> เลยต้องจ่าย 117 ยูโร Wie war was Auto hier?
Krankenwagen.
สองคันข้างหน้านะ
Rettungswagen.
ของสองคันข้างหน้านะคือรถอันพยาบาลพี่น้อง
Das ist ein blöder Autofahrer für uns.
ต้องให้เขาไปก่อนนี่เนาะ
Da noch rüber.
โอ้ เมืองนี้ก็บ่ธรรมดาคือกันนะครับรถก็เป็นผีบ้าคือกัน <laughs> แสดงว่ามีคนป่วยใครนะคุณนะ แสดงว่ามีคนป่วยพี่น้องมีคนป่วยเปิดไซเรนแล่นรถนี่ บ่ได้สนในเอียเอียรถก็ต้องหลบเราในกฎหมายเมืองนี่ เขาบ่ได้ว่าจะมาตูดตูดตูดถ้าไฟเขียวไฟแดงเนี่ยเขาเปิดต้องเปิดทางให้เขา ตามกฎหมายว่าซั่นเขามีสิทธิ์ที่สิชนได้ กฎหมายต้องชีวิตผู้ป่วยต้องสำคัญที่สุด อันนี้คือว่าบ่มีผู้ป่วยอันนี้ ก็บ่มีคันมีผู้ป่วยบ่เป็นจั่งซี้ เปิดแล่นเลย รถตำรวจรถพยาบาล เมืองนี่ เขาต้องหลีกทางให้ รถดับเพลิงรถดับเพลิงสามรถนี่ อภิสิทธิ์ขนาด <laughs> เขาซอยเหลือผู้คนเด้ กฎหมายเขาเปิดไว้ให้มันจึงประเทศมันจึงไปเดินหน้าไปได้เนาะ พระเจ้าโอเคอยู่เรื่องจั่งซี้ ฟังทั้งนั้น มันสิคู่ขนานพี่น้องเห็นรางรถบ่นั่นอันนั้นคือรถรางรถรางแล้วก็ ถนนมันสิควบคู่กันไป บางเทื่อเฮายังสิเห็น เฮาขับรถไป มันควบคู่กันไปกับรถราง ฝั่งทางนั้น เห็นรางรถบ่ อันนั้นสตาร์ซันบาน บางคนอยู่ในเมืองเขาก็ขึ้นรถนี่ล่ะ ไปทำงาน เขาบ่ซื้อรถยนต์ให้มันยาก เพราะว่าคันการคมนาคมสะดวกนี่ เขาสิบ่ซื้อรถยนต์ เพราะว่าค่าประกันมันแพงพี่น้อง คันเจ้าเบิด บ่มีประกัน เจ้าห้ามมาจอดข้างถนน เป็นหยังรถคือจอดข้างถนนระเนระนองอยู่ เป็นหยัง รถเขามีประกันพี่น้อง พัดเสียดอิหยังมานี่ เสียหายหยังมา ประกันเขาจ่าย คันบ่มี คันเบิดอายุบ่มีประกันนี่ เขาบ่จ่าย เขาห้ามจอด เก็บบรรยากาศสองข้างทางมาฝากพี่น้อง เจ้าเฮ็ดหยังเนาะ ฟังทาง ตรงนั้นก็เป็นป้ายรถสตาร์ซันบานสีเขียวๆ นั่น หม่องคนยืนถ่ายนั่น รถมาเขาก็สิขึ้นหม่องนั้น ป้ายมันสิอยู่ทั้งสองฝั่ง ฝั่งไปกับฝั่งกลับตรงข้ามกัน ขออภัยพี่น้อง ใส่มือเดียว มือบ่เจ็บบ่ปวด มือซ้าย มือขวาบ่ได้เลย ปวด บรรยากาศฝั่งทางนี้เป็นแบบนี้ ติดไฟแดงแล้วพี่น้องเอ้ย ติดไฟแดงอีกแล้ว มันเป็นแยกไง สาม หม่องนี้จะเป็นสี่แยกพี่น้อง ไฟแดงสิโดนจักหน่อย รถบ้านไปแล้ว
Kannst gleich nochmal auf die Blitzsäule hinweisen.
Ja.
Und dieser dicke Turm ist ein alter Wasserturm. Der steht aber leer von früher.
อันเห็นเป็น อัน
Steht unter Denkmalschutz.
เป็นจอมพะวอน่ะวัดสะท่วมเพิ่นว่าซุมื้อนี้บ่ได้ใช้แล้วสมัยโบราณนั่นสิเป็นหลังคาหัวแหลมพะวอนั่นพี่น้อง
Links gibt's die Blitzsäule.
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเขาเจ้าตั้งกล้องไว้เด้อพี่น้อง กล้อง 360 องศา <laughs> มันถ่ายได้เบิดเขาให้แล่น
Deutschland ist gefährlich.
เขาให้แล่นได้แค่
Schwarz-grau. Streifen. Kannst man darauf hinweisen.
ตรงนี้เขาให้แล่นได้แค่ 40 40 นะแล่นได้ความเร็ว 40 นี่เดี๋ยวพี่น้องนี่กล้องนี่เห็นบ่ดำๆนี่ล่ะนี่มันหมุนเลย360 องศาสองข้างแล่นเกินนี้บริดบริดแล้วจดหมายฮอดบ้านทันทีเลยพี่น้องคันซุ่มมาทางไกลนี่ก็สิอันตรายจักหน่อยซุ่มอยู่บริเวณในเมืองนี่เขาก็ฮู้แล้วว่ากล้องอยู่ไสกล้องหลายขนาดพี่น้องเอ้ยปานนั้นก็ยังมีคนเมาขับอยู่เด้อตอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มตำรวจไปดักเอาประจำก็มีอยู่เด้อคนเมาขับ เวียนหัวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อยายใส่มือรถสตาร์ทสันบานเห็นบ่พี่น้องมันสิคู่ขนานกันไปจังซี่ล่ะ
Straßen- und U-Bahn gleichzeitig. Beides.
มันสิรางมันสิคู่ขนานกันไปจังซี่เขาเจ้าสิเฮ็ดถนนคู่กันบางในเมืองมันก็สิเป็นอันลงข้างล่างลงใต้ดิน เป็น U-Bahn ไป อันนี้เทิงดินนั่น ถนนรางมัน บ่แม่นถนนรางมันพี่น้อง ภาพอาจสิบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็บ่สามารถปรับกล้องได้ รางรถสตาร์ทสันบาน
1,98, 7 Cent mehr als gestern.
รถติดขนาดเลยมื้อนี้วันหยัง วันพฤหัส ปั๊มน้ำมันพี่น้อง คลิปนี้มันสิยาวไปเนาะพี่น้องเนาะ ยายบงกชขอฝากไว้เท่านี้ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ